นมนุษย์นี่แดนบำเพ็ญบารมีกัน อย่าหวังแล้วว่าฉันจะไปนิพพานถ้าไม่ปฏิบัติ ฉันกล้าพูดได้เลยให้เกิดอีก100 ชาติ ถ้าไม่ปฏิบัติ ให้เอาเหล็กตะต้นตาลเลยมาทำราวเข้า บวชแล้วเอาผ้าไปแขวนเข้าไว้ตาย เกิดอีกบวชอีกเอาผ้าไปแขวนไว้นั่นแหละ แล้วไม่ปฏิบัติตายไปอีกบวชอีกเกิดมาอีกบวชอีกราวเหล็กนั้นหักก่อน ก็ยังไม่ไป ยังไม่ถึงนิพพาน เพราะงั้นใครอยากจะไปนิพพานต้องปฏิบัติ ใครอยากลงนรกไม่ต้องนัก นอนกินได้เลย จริงชาวบ้านเขาไม่ถวายพระเนี่ยชาวบ้านเขาทำบุญมาเนี่ยนอนคอยนรกอยู่นั่นแหละถ้าถือว่ากูบวชตอนนั้นมันซาตอนนี้มันซานะมันซามันช่วยได้ไหม มันช่วยไม่ได้ทั้งหมดแหละอยากเป็นจระเข้ก็เอา นอนกินแล้วก็ กินแล้วก็นอน